ครับสวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อนครับที่กำลังเบิ่งกำลังติดตามรับชมคลิปของอนันต์ครับ มื้อนี้พามาตัวหม้อฟาร์มครับ พิกัดบาดไข่นุ่นตำบลลาดเจริญอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับมื้อนี้น่าจะเป็นงัวแม่ลูก ส่วนมากจะน่าจะเป็นลูกแม่นะครับนี่หน้าหนาหรือติดหรือติดจังซี่นะครับเนาะเอาครับพี่น้องเบิ่งกันให้จบเด้อครับเด้อราคาสิเป็นจังไดครับพี่น้องสนใจอยากได้ เบอร์โทรศัพท์ผมขึ้นให้อยู่นี่นะครับเนาะหรือสิมาเบิ่งตัวจริง ตามที่อยู่ผมแจ้งไว้ฐานนะครับเนาะเบิ่งกันให้จบคลิปเนาะพี่น้องเอา ไปพบไปพ้อกับ เจ้าของงัวเพิ่นแล้วนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับพ่อหมี
ครับสวัสดีครับผมกับสวัสดี FC พีนันออนทัวร์นะครับแล้วก็ FC มีพยักนะครับไม่ก็มี งัวราคาเกษตรกรเบาๆนะครับก็ เป็นแม่ลูกเป็น มีแม่ท้องน้ำครับ ก็ราคาก็ มื้อนี้ก็ถือว่าถูกแล้วครับเนี่ย
ถือว่า
พอซื้อ
ให้ราคาถูกครับมื้อนี้
แม่นครับ
เนาะ ครับซื้องัวอยู่ทางเฮาเด้อครับเด้อ
ครับผม
การรับประกันการส่งครับ
การรับประกันคือว่าเรารับประกันตำหนิสากลนะครับ15วันครับมีสัญญาซื้อขายให้นะครับ แล้วก็ขนส่งเฮาส่งฟรีนะครับ จะสิมีตัวแรกอ่ะอันนี้สิเป็นราคาหนาคอกแต่ทั้งหมดก็คือส่งฟรีอีสานนะครับแม่นครับ การจ่ายเงินก็คือว่า เราส่งฟรีไม่มีมัดจำนะครับเก็บเงินปลายทาง
โอ้เขาท่า
แม่นครับผม
งัวฮอด คอกฮอดแค่เราค่อยจ่ายเงินกัน
ครับผม
เขาท่านะเพื่อนเนาะเอาอะไรกัน เบิ่งกันตัวแรกครับเริ่มจาก
ครับ เริ่มจากตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับไอ ผมแยกแม่ขายไปแล้วตัวนี้
ผู้น้อยสีแดงๆอายุจักเดือนจักปีครับ
งวดประมาณ7 เดือนนะครับแม่น
ประมาณ7 เดือนโอ้เอาพี่น้องเอาไปคุณ
แม่น
เอาไปคุณเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยดิเนาะ
ครับผมสีมันดี
เพราะสีงามแล้วเคยทำดี
ครับ
ข้อขาเล็บกับเขาทาได้พี่น้อง บัดนี้ อันเพิ่นอายุจักเดือนก่อน
ประมาณ7 เดือนครับ
7 เดือน7 เดือนโอ้ ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ผมเปิดไว้หนาคอกเอาแบบ นี้เลยเนาะเอา6,500
6,500
แม่นครับ
เป็นตาสื่อเด้อพี่น้อง
ก็คือ ไอ้ระยะทางคิดตามจริง โล15 บาท
กิโล15 บาท
แม่นครับ
เอาหนาคอกด้วยครับเด้อตัวนี้6,500
แม่นครับ
พี่น้องมึงโยกได้กับโทรมาครับนี่นี่นี่ คุณเว้ย2-3 เดือนก็ได้กำไรตัวนี่แม่เนาะ
แม่นครับ
นี่เด้อพี่น้องเด้อนี่สูงอาจจะ120นี่แหละเนาะ
ครับผมประมาณ120ครับ
นี่ครับ มาเบิ่งเบอร์ที่2ต่อครับบัด
เบอร์2เป็นแม่ลูกแล้วครับอันนี้
เบอร์2ชุดแม่ลูก
แม่นครับ
แล้วลูกตัวไหน
ลูกตัวใหญ่ครับ
ตัวนี้บ่
ตัวนี้ครับตัวใหญ่
คุณบ่
คุณอยู่ครับ
มาอะไรมาครับบัด คุณอ่ะลูกเพื่อนพี่
แม่นครับตัวนั้นแหละครับ
โอ้นี่ตัวใหญ่นี่ครับ
ครับ
เอามันก็สิซ้ำแม่แล้วตัวนี้แม่
ครับผม
โอ้แม่ลูกลูกแม่ลูกตัวที่ใดเพิ่นล่ะนี่
ลูกเป็นงัวลูกแรกครับ
เป็นงัวลูกแรก
ครับผม
สีแดงลูกพ่อได้น้อนี่เนาะ
บ่มีข้อมูลให้พี่ว่าเป็นพ่อ
แต่ว่าตัวให้แน่เติบเนาะ
แม่นครับตัว
นี่เด้อครับเด้อนี่นี่นี่ โอ้เป็นตาเอาแม่นี่เนาะเขาทาเด้อลูกเปิด
ครับ
ถ่ายเปิดตูนนู่นดีครับข้อขาเล็บน้ำล่าง เห็นชัดเจน
ครับ
แม่สูงหลายปานใดครับ
แม่ประมาณ140ครับ
แม่140
ครับ
ลูกเพิ่นจักเดือน
ลูกก็ประมาณ6 เดือนครับผม
ราคาชุดนี้ครับ เบอร์ 2
ตัวนี้ผมเปิดไป25,000ครับ
25,000ได้พี่น้อง
แม่นครับ
นี่ 25,000 นี่
ครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานด้วยครับเด้อคนเนี่ย
แม่นครับราคานี้คือส่งฟรีภาคอีสานนะครับ
เงินนี่ไปเอา
เอาอยู่บ้านครับ
อยู่บ้านอยู่ซอง
แม่นครับบ่ต้องโอนมาจำ
แล้วก็บ่ต้องมัดจำ
ครับ
มันดีหม่องนี้ละ เอาเป็นตะเลี่ยงครับ มาเบิ่งท้ายแม่จักบาทจัน
ครับผม
ตัวเครื่องดำดี นมน้อยเลี้ยวดีเนาะ
ครับ
ไปหางกับเขาทาเล็บนี่เด้อพี่น้องเด้อ เล็บเด้อ นี่ครับเล็บ น้ำลาง แม่เพิ่นเลือกสีแม่ข้าวเปลือก แม่เพิ่นน่ะ ลูกเพิ่นนี่ออกแดงๆ พู้นน่ะ พี่น่ะ พู้นน่ะ ลูกอะ <laughs> ป้าด เรือแม่นี่นมดีเนาะ
ครับ
เป็นงัวอีกแม่หนึ่งเด้อครับ ที่ให้ลูกเก่ง นี่
ก็ถือว่าลูกเก่งเติบอยู่ในเนาะผมว่าเนาะ
แม่น ลูกเก่งเติบตัวนี้
ครับ
ปานที่แม่ลูกหลอดอยู่ดอกเนาะ
ครับผม
พุ่นน่ะ โค่นหาง อันนี้คือเบอร์ที่ 2 นะครับเนาะ
ครับ
เอาเบอร์ที่ 3 ครับ
เบอร์ 3 นี่เป็น ตัวนี้เป็นนางพญาครับ
เบอร์ 3 ครับพี่น้อง
ครับ
ลำโตลูกเพิ่นนี่หนาดีเป็นลูกโตที่ไหนเพิ่นครับ
ครับ ลูกบ้านตัวที่ 2 ครับ
ประมาณตัวที่ 2
ครับ
อายุจักเดือนเนาะครับ
ลูกตัวนี้ประมาณ 4 เดือนกว่าจะเข้า 5 เดือนนะครับ
4 เดือนกว่าสิเข้า 5 เดือน
ครับ
ลูกเพิ่นหน้าแดงเด้อครับเด้อ
แม่นครับ หน้าแดง
หน้าขาว คอขาว
หางขาว
หางขาวพร้อม
บ่แม่นหางดอกเด้ หางขาวไปเลย
เออ หางมันขาวครึ่งหางเลยเด้พี่น้องมาเบิ่งก็ได้เนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
อันนี้มาเบิ่ง
กรรมพันธุ์จากแม่ครับตัวนี้
นี่เพิ่นอะ หางเพิ่น เพิ่นน่ะ
ครับ
บ่แม่นหางดอกเด้ <laughs> หางขาวเลย เอา แม่สูงหลายปานใดครับ
แม่ประมาณ 140 เพื่อนครับผม
140 ลูกก็สิ 120 นี่แหละเนาะ
แต่ว่าลูกมันได้หนา หนาอีหลี
แต่ว่าลูกหนา เบอร์ที่ 3 ครับ ราคา
ตัวนี้ผมเปิดไป 18,000 ครับ
18,000
ครับ ราคานี้รวมส่งนะครับ
พี่น้อง
แม่น
18,000 นี่ส่งให้พร้อม
แม่นครับผม
โอ้ เขาท่า เขาท่า
ก็ตีลูก 10,000 ตีแม่ 8,000 ก็ได้
แต่ลูกหนาหนาเนาะ
หนาครับ ลูกหนา
หนาเด้อครับเด้อ 18,000 แม่ท่านขึ้นไปครับ
บ่มีข้อมูลเลยพี่ตัวนี้
แม่บ่นั่นล่ะติ
ก็คัน เพราะว่าเพิ่น ผมไปซื้อเพิ่นก็บ่ได้ถามเพิ่นนะครับ ว่าทับบ่ทับนะ
แม่ก็สีเหลืองๆ เม็ดเขา เขาจะลูกนี่
ก็คือถ้าผู้ใดเอาไปเลี้ยงอะครับ มันติดท้องไปก็เป็นดวงเพิ่น โชคหมานเพิ่น
เนาะ
แม่นครับ
เอาครับ ลูกอนาคตไกลครับ ลูกหนาๆ แบบนี้ครับนี่
ครับ
แล้วลองว่าราคาดีแท้แน่นอน
ครับ
นี่คือเบอร์ที่ 3 เนาะ
ครับผม
นี่ลูกหนาแฮง ต่อมาเบอร์ที่ 4 ครับบัด
เบอร์ 4 ครับ เป็นแม่ลูกคือเก่า
เบอร์ 4 เบอร์ 4 ก็ยังอยู่ชุดแม่ลูกลูกแม่อยู่เนาะ
ครับ ครับ
พี่น้องอยากได้แม่ลูกลูกแม่ได้อครับเด้อเบอร์4นี่แม่ใหญ่ยาวสูง
ครับ
เครื่องดำ
ครับ
ลูกสีแดงจึ้งเครื่อง
แม่นเครื่องดำเพื่อน
ลูกสาวเพิ่นนี่จักเดือนครับ
ลูกสาวนี่ประมาณ5 เดือนครับ
ประมาณ5 เดือน
แม่นแต่ว่าแม่ก็ผสมไปแล้วครับ
แม่ผสมไว้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับผม
แม่ผสมยังครับ
แม่ผสมโคมโตครับ
โค้มตัวไว้
แม่นครับ
ท่านผ่านรอบไป
ผ่านครับสิเข้า2 เดือนแล้ว
เอาสิเข้า2 เดือนแล้ว
แม่นครับ
เอารุ่นติดบ่ติดเนาะ
ครับ
ส่วนแม่นี่สูง
145ประมาณนี้ครับผม
145น่าจะเห็นเนาะ
แม่นครับ
คุยหลังดำนี่ครับแม่นี่
แม่น เป็นโบทเต็มที่เลยครับ
ลูก จัดๆเลยเนาะโบเนาะ
แม่นครับโบทจัดเลย
ลูกสาว
ครับ
เฮ้ยมันอายบ่
อายพี่ครับขึ้นออสวัสดพี่แล้ว
เดี๋ยว เช่นนักเสียนลูกสาวชัดๆเนาะ
แม่นครับ เนี่ยเดินมาครับพี่ผมที่ไอ้นี่ครับ
มา ไล่ๆเบิ่งครับเบิ่งลูกสาวคักๆก่อน
แม่นครับ
นี่มันย่านกล้อง
ย่านกล้องครับ
ลูกสาวสีแดงแม่โบดจัดเลยเนาะ
แม่นครับ ครับ
ลูกกับโบดคือกัน
ครับ
แม่สูง115ลูกสาวเนี่ยน่าจะ130เนาะ
ประมาณเนี่ย120กว่า30เนี่ยครับ
เอา
30บวกลบ
125บวก
ครับ
เครื่องดำคือแม่
ครับ
หูก็ดำคือแม่
ครับ
แม่นี่ แม่ดี
ครับ
หน้าขาดำเต็มโบดจัดเด้อครับเด้อชุดนี้ราคาครับ
25,000ครับ
25,000 นี่ครับคือกันเนาะกับ
ครับผม
หมู่เนาะการส่ง
ครับ แม่นครับ
มักแล้วโทษจองเลยครับมัดจำบ่ต้องมัดจำบ่เอา
แม่น
ฮอด เงี้ยนฮอดซ่านเฮาพุ่นละงัวจังคอยจ่ายเงินกัน
ครับ
ส่งฟรีเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับแม่ใหญ่ลูกก็ใหญ่เด้อครับแต่แม่นี่นี่หางาม หางามของามแข้งงามเปิ้นขาใหญ่ เครื่องดำปื้อๆคุยหลังก็ดำเด้อครับแม่นี่ สวยอ้าว นี่คือเบอร์ที่4เนาะ
ครับแม่น
เบอร์ที่4เด้อครับเด้อนี่ แต่บอกมาไกลๆพี่น้องเห็นเต็มๆกับเบอร์ที่4ต่อมาครับบัด
ต่อมาเป็นแม่ลูกอีกคือครับนี่ครับ
มาอยู่กันยังอยู่ชุดแม่ลูกลูกแม่เนาะ
แม่นครับสีเดียวกันเลยครับแม่กับลูก
เบอร์ที่
ครับ
5นี่ครับถ่ายเอกสารมาเลยสิ
แม่นครับ
<laughs> ลูกได้จักเดือนแล้วครับ
ลูกตัวนี้ประมาณ4 เดือนกว่าครับ
ลูกได้4 เดือนกว่า
ครับผม
เป็นงัวลูกที่ใดเพิ่น
งัวกับลูกแรกครับตัวนี้
ลูกแรก
แม่นครับเป็นงัวลูก
ความสูงแม่เด้ครับ
แม่สูงประมาณ140ครับ40 บวกนะครับ
แม่สูงอยู่วาง140ขึ้น
ครับ
ลูกก็120 เนาะ
ครับ
นี่ครับ คอขาเล็บดีเด้อครับเด้อเอาเบิ่งคอขาเล็บก่อนเนาะ เบิ่งถ่ายลูกก่อน ข้อแม่หนาครับข้อแม่หนา
ครับ
น้ำล่างแม่ก็โอนต้นเด้ พี่น้องน้ำล่างแม่ก็โอนต้น นมก็ถือว่าเขาท่า เบอร์นี้ครับเครื่องดำคือกันติดโบสจัดคือกัน
ครับผม ครับ ครับ
ราคาครับ
เปิดไว้22,000ครับ
22,000ครับ
ราคานี่รวมส่งเนี่ยบ่ได้ว่าหนาคอกเนี่ย ครับ
ราคาส่งเลยแหละพี่น้อง
ครับผม
ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
ครับ
เงินทองไปเก็บกันอยู่พุ่นละเงินสั้นบ่ต้องมาจำนะครับบ่ต้องวุ่นวาย
ครับผม
นี่ครับ แค่พี่น้องเห็นแล้วมักสั่งเลยครับ
ครับผม
นี่ ฮอดเฮือนกักค่อยจ่ายเงิน
ไปถึงบ่แม่น บ่ตรงปก บ่เอาลงรถครับ
คันบ่คือรถ คันบ่คือในภาพนี่
แม่นครับ
<laughs> อย่าเพิ่มเอา
แม่นครับ
ให้เพิ่นเอาขึ้นมานะครับเนาะ บ่มีตำหนิเด้อครับเด้อ ไม่มีตำหนิครับ เอา งามทั้งแม่ ดีทั้งลูกเนาะ
ครับผม
ต่อมาเบอร์ที่
อันนี้เบอร์ 5 นะครับ อันนี้เบอร์ 6 ครับอันนี้
เบอร์ที่ 6 ออกจะมาสีแดงๆ แล้วก็ติดโบได้หลาย
ติดโบหลายครับตัวนี้
โพนๆ จักหน่อยเนาะ
แม่น อันนี้คือซื้อสองได้สามนะครับนี่ๆ
ลึก
แม่นครับ
บัดนี้แม่เพิ่นท้องบ่ครับ
แม่ท้อง 5 เดือนครับ ประกันท้องให้ มีคลิปตรวจท้องเรียบร้อย
แม่ท้อง 5 เดือนเด้อครับเด้อ
ครับผม
ประกัน มีคลิปตรวจท้อง อันท้องกับพ่อใด
ท้องไอ้ตัวนี้ ไอ้ท้องครับ TK579 ครับ
มีใบให้เนาะ
มีใบมีหลอดครับ
นี่ครับ มีเอกสารให้เด้อครับเด้อแม่นี่ ท้องที่
ท้องที่ ตัวที่สามในท้องครับ แม่น ตัวนี้ลูกตัวที่สอง
นี่ลูกตัวที่สองเพิ่นเนาะ เบิ่งลูกตัวที่สองเพิ่นนี่ ลูกตัวนี้ ลูกตัวที่สองนี่เพิ่นได้จักเดือนแล้วครับนี่
ประมาณ 6 ถึง 7 เดือนครับ แต่ว่าคือว่าแม่มันทับไวนะครับนี่
6 ถึง 7 เดือน
แม่มันทับเร็ว ลูกได้เดือนกว่านี่ สิฮอด 2 เดือน ลูกแม่มันทับแล้วไหมครับ
ท้ายถือว่าใช้ได้เนาะ
ครับ
โคนหางไงเด้อครับแม่ โคนหางไง ครับ ลำหางสวย แต่ว่าฝอยหางนี่ลากดินเลยครับแม่นี่ ฝอยหางลากดินเลย เป็นงัวโพนๆ จักหน่อยเนาะ
แม่นครับ หนาลึกครับตัวนี้
ขอบตาดำ ขอบหูดำ
แม่น ความสูงของแม่อยู่ประมาณ 140 นะครับ
แม่สูงอยู่ 140 เห็นเนาะ
ครับผม
เอา เหลี่ยมหัวท่าครับแม่นี่ ราคาครับ
ตัวนี้ผมเปิดไว้ 27,500 ครับ
27,500 นี่ครับพี่น้อง
ครับผม
หน้าตาดำปื้อๆ เด้อครับ ลูกไปลี้อยู่ทางใน
แม่น
ไล่ลูกมาให้พี่น้องเบิ่งจักคราวนะ เออ บังแม่บัง นี่ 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 อ้าว เห็นชัดแล้วครับบัดนี้ ครับ นี่นะครับเด้อ ลูกสาวเพิ่นพุ่นน่ะ
มันเสี่ยง
เออ
อยากอายกล้องวะ
ย่าน ย่านกล้อง
ครับผม เฟียแม่อยู่
เออ นี่ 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 อ้าว ชัดเจนครับเนาะ
ครับผม
นี่ นี่ นี่ครับนี่ พุ่นน่ะ ก็ถือว่าดี บ่มีตำหนิเด้อครับเด้อ
แม่นครับ ถือว่าราคานี่คือว่าสุดคุ้มแล้วครับนี่
เออ ช่วงงัวถืกก็ฟ้าวเก็บซะพี่น้อง
แม่นครับ ฟ้าวเก็บครับ มีหม่องเลี้ยง มีหม่องปล่อย
ทางฟาร์มเฮาก็หามาฝากเนาะ
แม่นครับผม
ก็หาช่วงมันลงก็ขายมันตามมันลง
ขาย
ช่วงขึ้น
ถืกตามถืกครับ
เออ ขายตามสภาพเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
เออ คันงัวขึ้นบ่ได้ดอกครับราคาเนี่ย ต่อมาเบอร์ที่ 7 เนาะ
ครับ
เบอร์ที่ 7
เป็นแม่ลูกครับ
เป็นแม่ลูกลูกแม่
ครับ นั่นล่ะผู้ลูกเพิ่น
บัดนี้แม่นี่ยาวๆ เด้อครับตัวแม่เพิ่นเอง
ยาวสูงครับ แม่น
ยาวแล้วก็สูง ความสูงนี่น่าจะ 145 เลยเนาะ
45 บวกครับ ประมาณ
145 บวกด้วยครับ ไม่ยาวเด้อครับเด้อ มาเบิ่งตัวจริงยาวๆ ครับ
ครับ
วันนี้ลูกสาวนี่เป็นลูกแรกคือลูกที่ไหนเพิ่น
ลูกที่สองครับ
โอ้ ลูกสาวตัวเห็นอยู่นี่เป็นลูกตัวที่สองนะครับเด้อ
แม่น
จักเดือนครับ
ลูกได้ประมาณ 3 เดือนนะครับ
ลูกได้ 3 เดือน ก็เบิ่งคอ เบิ่งแข้ง เบิ่งขาด้วยครับเด้อ เบิ่งนม เบิ่งหางนะครับ แม่นี่ยาวครับ หางก็สวย เครื่องอมทั้งแม่ทั้งลูกด้วยครับเนี่ย สีออกแดงเรื่อยๆ พอดีพอดีเลย เบิ่งหน้าตาเพิ่นเด้อครับ หน้าตาเพิ่น ข้อนี่หนาคือกันครับ
แม่นครับ
ต่างข้อ อู้ ตัวนี้ยาวเด้อครับเด้อ
ยาวใหญ่สูง
ยาวใหญ่สูงเด้อครับตัวนี้ ผู้มักโครงสร้างใหญ่ๆ เนาะ
ครับ
เบอร์นี้เปิดราคาใดครับ
คู่นี้ผมเปิดไว้ เอา 23,500 ครับ
โอ้ พี่น้อง 23,500 เป็นตาเลี้ยงเด้อครับ เป็นตาเลี้ยง เอ้า งัวราคานี่ครับ ได้แม่ได้ลูก แต่แม่นี่ก็สิใกล้ขึ้นแล้วเด้เนาะ
แม่นครับ
เพราะว่ามันก็ลูกก็ต้องใหญ่เติบหรอก กำลังสินี่แหละพี่น้อง ครับ เบิ่งอยู่อยากได้เด้อครับเด้อ เบอร์นี้นะครับเนี่ย
ครับ
ส่งฟรีครับ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานทุกเบอร์เลยครับ ยกเว้นเบอร์ 1
ยกเว้นเบอร์ 1
เก็บเงินอยู่หน้าคอกเลยครับ ฮอดเฮือนฮอดซาน เห็นงัว
ครับ
เห็นตัวงัวแล้วจะค่อยจ่ายเงินกัน
ครับ
ว่ามันคือในภาพ คือในวิดีโอนี่บ่ คันตรวจสอบแล้วบ่คือ บ่ต้องเอาลงครับ บ่ นี่ครับนี่ ผมเบิ่งอยู่นี่ก็บ่มีตำหนิเด้อครับนี่
ครับ
คอแข้งขาเล็บ บ่เห็นตำหนิครับบ่มีบาด
ครับ
บ่มีแผล บ่มีเปื่อย ลูกช่วงก็บ่มีศอก บ่มีสุด เอา เรื่องขาทกขาถอนหมู่นั้นก็เฮาก็รับประกันให้อยู่เนาะ
ประกันครับ ประกัน 15 วัน ตำหนิครับ สากลก็คือว่าเฮามีสัญญาซื้อขายให้นำ
มีสัญญา
แม่นครับ
ต่อมาเบอร์ต่อมานี่ครับ แม่ขาว
แม่นครับ อันนี้เป็นชุดครัวครับนี่
สามตัว
สามตัว อ้ายน้องเลย ครับแม่
ตัวนี้เป็นแม่ลูก
ครับ เป็นอ้ายแล้ว
ลูกแม่แล้วก็ลูกผู้เนาะ
ครับ
นี่ไล่ลูกมาทางพี้เบิ่งครับบาดนี้ เอาผู้ใดอยากได้งัวครัวนะครับ เป็นงัวไทย นี่ครับนี่ ลูกผู้เพิ่นนี่ออกจะแดง
แม่น
จักเดือนครับ ลูกตัวสุดท้ายเพิ่น
ลูกตัวน้องมันนี่อายุประมาณ 2 เดือนครับ 2 เดือนกว่า
ตัวพี่เพิ่นเด้
ตัวพี่นี่สิเข้าขวบเลยครับ
สิเข้าขวบแล้วเนาะ
ขวบแล้วครับ แม่น
บัดนี้แม่สูงหลายปานใด
แม่สูงประมาณ 120 130 บวกลบนะครับ
มี
ประมาณนี้ครับ
130 บวกลบ
30 บวกลบ
ราคาครับงัวครัวนี่
ตัวนี้ผมเปิดไป 17,500 ครับ
17,500 เด้อครับเด้อ
ครับ
ใส่สามตัวนี่ครับ แม่นี่ก็ส่งฟรี
ครับ
คือกันครับ เก็บเงินปลายทางคือกัน พี่น้องนี่สามตัวเด้อครับ 17,500
ครับ ครับผม
เนี่ย บ่ถึงฮอด 20,000 ครับ
ในท้องไปรุ่นอีกเด้
เออ
ในท้องไปว่ามันปีต่อปีเลยเด้นี่
เออ มันให้ลูกดกเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
ให้ลูกไวครับ งัวไทยบ้านเฮานี่ นี่แหละเขาม่วมซิครับ ทางสวนยาง เพิ่นมีสวนยาง ปล่อยเขาในสวนยางนี่แขนอันตันอินติน
ครับ แม่น
หรือปล่อยเลี้ยงนำขอบทางนี่ โอ้ย
นำห้วยนำทางเนาะครับ แม่น แม่น แม่น
ซุมนี่นี่บ่ต้องห่วงครับ
ครับ
เลี้ยงง่ายบายง่ายครับ นี่นี่นี่ครับพี่น้อง 17,000 ติ
ครับผม
17,000 ได้สามโต
17,500 ครับ
เด็ด อ้าว ตัวมาครับ ต่อมาเบอร์สุดท้ายเห็นบ่
ครับผม อันนี้เป็นแม่ท้องครับ
เป็นแม่ม่านแม่ท้อง โอ้แม่นี่แม่ใหญ่ได้บาดเนี่ย
แม่นครับ ท้องได้ 7 เดือนแล้วครับ
ท้อง 7 เดือนก็พอ
ไอ้พอ เดี๋ยวเด้อ พริกแดงครับ แม่น
มีใบเนาะ
แม่นครับ
มีเอกสารให้เด้อพี่น้องเด้อ ท้อง 7 เดือนกับเจ้าพริกแดงเครื่องดำ
ครับ ครับ
ต้นหางสวย ลำหางตรง
ครับผม คือมีคลิปตรวจท้องเรียบร้อยนะครับ ประกันท้อง
โอ้ หนอกใหญ่ตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
หนอกตั้งโจโก้ได้พี่น้องตัวนี้ พุ่นน่ะ หนอกเพิ่นน่ะ ตอนม่าน ม่านใดครับเนี่ย ม่านที่ใด
ม่านที่สองครับ
ม่านที่สอง
แม่นครับ
ราคาเด้ครับบาด
ตัวนี้ผมเปิดไป 18,000 ครับ
18,000 ครับ พี่น้อง มีเทิงแม่ม่าน มีเทิงงัวผู้งัวเดียว บัดนี้แม่ลูก งัวคั่วก็มี
ครับผม
แม่ลูกลูกแม่
ครับ
หลายครับ วันนี้ได้เลือก แล้วก็ราคา
หลายครับ หรือว่าสิไปคัดเอาหมู่ตัวผู้ร้อยขุนก็มีในคอก 10 กว่าตัว
ครับ เอาต่อจากนี้นะครับ เด้อ ก็สิพาไปเบิ่งไอ้หมู่เพิ่นขุนไว้ เพราะว่า
แม่น
พี่น้องนี่อยากได้งัวขุน สิสั่งเป็นกิโลหรือสิพานโตก็ได้เนาะ
ครับ
แต่ว่าอยู่นี่ว่าเพิ่นขายโลละเท่าใด
ครับ
ท่านพี่น้องมีงัวผู้ พี่น้องก็สามารถเปรียบเทียบได้เนาะ
ครับผม
ว่าสิขายงัวเนี่ย
แม่น
ตัวนี้มันประมาณจักโล
ครับ
โลละเท่าใดพี่น้องก็สิขายถูก บัดนี้ก็สิพาไปเบิ่งในคอกเนาะ
ครับผม ครับ
อันนี้เด้อครับเด้อ งัวขุนเด้อ เอามาขุนแม่นบ่
ชุดนี้กำลัง อันนี้กำลังมาลงมื้อเช้าครับ แม่น กำลังมาลงมื้อเช้าว่า คือเป็นงัวโค้งงัวขุนนะครับ
เป็น
ขุนตัวเมียนะครับ แม่น
ประเภทให้ว่าสายเนื้อโลดเนาะ
แม่นครับ สายเนื้อ
สายเนื้อเด้อครับ ครับ เด้อนี่เป็นงัวขุน
แม่น
เป็นงัวเพศเมียเด้อครับนี่
ครับ
อันนี้แม่กับลูกกันบ่
แม่กับลูกครับ
โอ้ เป็นตาเสียดายเนาะ เอา ผู้ใดอยากได้ก็จะค่อยโทรมาเด้อ
ตัวนี้ก็คันผู้ใดอยากได้ก็คือเปิดราคาไว้อยู่ครับ
ตัวนี้เนาะ เท่าไหร่
เปิดไว้ 25,500 ครับ
แม่ลูก
แม่น ทั้งสองตัวนี้
25,000
แม่นครับ ยกคู่เลย
อ๋อ ถืกตัวละหมื่นน้อยๆ
25,500
อู้ เอาเป็นเนื้อคุ้มเลยเนาะ
ราคานี่ส่งพร้อมเลยครับ
ราคาส่งพร้อม เอา ขอทา นี่ครับ ผมว่าเบิ่งในคอกเด้อครับเด้อ แหม อันนี้ก็ขุนบ่ครับนี่
อันนี้ก็เป็นแม่โค้งครับ แม่เล่
แม่โค้งแม่เนื้อ
ครับ เปิดราคาได้คือกันครับตัวนี้
เล่ตัวนี้แหม
ใหญ่
แม่นี่ราคาเท่าไหร่เนาะครับนี่
ตัวนี้ผมเปิดไว้ 25,000
25,000
แม่นครับ
ไม่ แม่
ใหญ่ยาว ยาว
ยาวใหญ่
ครับ
อันมาเบิ่งปื๊ด นี่บ่ครับหมูขุนไปแล้วอ่ะ
ครับผม
อันนี้ขุนได้จักเดือนแล้วครับนี่
ตัวนี้3 เดือนครับ
ตัวนี้3 เดือน ตัวนั้นเด้
กะละอายุเดียวกันครับ 3 เดือนแม่น
อายุเดียวกัน บัดนี้โตใหญ่ๆจังซี่นี่ ประมาณจักโลครับเนี่ย
ประมาณ 400 470 นะครับ
เนี่ย
แม่น 406 407
406 หรือ 470 กิโล
แม่น
บัดนี้ทางฟาร์มเฮานี่ ขายกิโลละเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ขาย 70 บาทครับ
70 บาทเพียง
แม่นครับ 70
4 7 21 20,000 กว่า
แม่นครับ ชั่งกิโลเลยครับ
อ๋อ ชั่งกิโลเลยเด้อครับเด้อ
แม่น
พี่น้องเป็นการเป็นงานเด้อครับ อยากได้งัวหนอกงัวเนื้องัวผู้หรืองัวแม่ก็ซ่าง
ครับ ครับ
อยู่นี่ขายกิโลละ
70 บาทแม่น
บาทชั่งกิโลเลยครับ
แม่น
บ่มีการได้เปรียบเสียเปรียบกัน
เป็นงัวอ้วนนะครับ 70 ถ้าเป็นงัวโครงก็คือว่าเฮาตีราคาเป็นโครงไป
เอา
แม่น
ถ้า 70 เป็นงัวแบบนี้ ถ้า 70 นี่เป็นงัวแบบนี้เด้อครับเด้อ นี่ๆๆ งัวขุนแบบนี้ แต่คันหมูจ่อยๆ ตีงัวโครงเลยเนาะ
แม่นครับ คือเป็นพวกตัวเมียก็คือเป็นตีเป็นโครง แล้วก็ข้างใน หมู่ข้างในที่เป็นรอยขุนนะครับ
บัดนี้ไปเบิ่งสายเพิ่นกำลังขุนเนาะครับเนาะ
อ้อมมาพี้ก็ได้ครับ
เอาไปเบิ่งครับ ไปเบิ่ง
อันนี้ก็มาลงมื้อวานครับ ชุดนี้
โอ้
เป็นตัวผู้นะครับ
อ๋อ แม่นครับ รอยขุน รอยขุน
รอยขุน
อันโตนวลสองโตอันตะกี้ซ้ำนี่บ่
ครับ สภาพหมู่นี้แหละครับ แม่น
อ๋อ แสดงว่าขุนเก่งเติบอยู่เนาะ
ครับ ก็คือรอยนี่ก็สิหมื่นต้นรอดหมื่นนะครับ แม่นครับ หมื่นต้นรอดหมื่น หมูโตดี
มีหมื่นต้นกับรอดหมื่นนะครับนี่
แม่นครับ
อายุก็สิได้ปีสุดตัวได้เนาะ
ครับผม
ได้ปีทุกโต
อายุงัวปีกว่า 2 ปีครับ
คันพี่น้องสิไปเอาขุน เอาไปขุนต่อเนี่ย ราคานี่เบิ่งตามโต
แม่นครับ คือชุดนี้มันสิเป็นงัวโครงนะครับ เฮาบ่ทันได้ขุนอาหาร
เฮาบ่ได้ขุนเป็นงัวโครง
แม่นครับ แม่น
ปล่อยลางตัวก็บ่ถึงหมื่น
แม่น
ลางตัวก็ถึงหมื่น
ครับ
พี่น้อง
แม่น มันก็มีตัวใหญ่ตัวน้อย
นี่ครับเด้อ
ครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หุ่น โอ้ หลายครับ บัดนี้
จับมาเพราะมันเบิดเลยครับนี่
อ๋อ อันนี้ หลาย มามันเบิด
แม่นครับ แต่ตัวนี้ก็งัวอยู่ประมาณ 13,000 นะครับนี่
ตัวนี้ประมาณ 13,000
แม่นครับ แต่อันนี้ก็เป็นงัวเนื้ออะไรคือกันครับตัวนี้ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 13,000 14,000 บ่เกินนี้
ครับ
ข้างในก็หมู่นั่นข้างก็คือคัดไว้รอหมู่นะครับ เอาชุดละห้าตัว แม่นครับ
อ๋อ คือมาเพิ่นนี่หมด
แม่นครับ
คือเฮาหาเขามาเรื่อยเนาะ
ครับผม ก็ซื้อทุกมื้อครับ
หาเขามาเรื่อย
ซื้อสู่เช้าคือกัน
เออ
ถ้าเฮาเบิ่งมุมนี้ค่อยสิเห็น จุดเห็นชัดถ่าย
นี่พี่น้องนี่
แม่นครับ
โอ้โห
แม่น
หลายพี่น้องเด้อครับ คันอยากได้ก็
จังโตหน้าแก่นี่ก็อยู่ประมาณราคา 13,500 ประมาณ
อันนี้คือหน้าแก่เนาะ
แม่นครับ
13,000
ประมาณนี้ครับราคา
ถ้าขุนไปอีกจัก 2 เดือนนี่อ้วนขึ้นมาขายกิโลละ 70
คือครับ กะชุดที่ว่ามันอ้วนอยู่สองตัวนั่นกะ แต่ก่อนกะซากประมาณนี้แหละครับ
อ๋อ
แม่น
ตัวพี่น้องเห็นอ้วนสองตัวผู้นั่น ส่ำนี่ล่ะตะเกีย
แม่นครับ
ขุนมาได้ 2 เดือนกว่าๆ ติ
3 เดือนครับ
โอ้ 3 เดือน
แม่น
โอ้ ขุนเก่งเติบเนาะ
ครับ
คันพี่น้องอยากไปขุนก็ไปเด้อครับเด้อ
ก็มาคัดได้ครับ โทรเข้ามาเลยครับ
โทรเข้ามา
คือเขามาคัดอยู่คอกครับ
หรือพี่น้องอยากได้เนื้อ
แม่น
อยู่นี่เฮาก็เฮ็ดให้
มื้อเช้าเขาก็มาจองไว้ตัวหนึ่ง
เนื้อบ่
แม่นครับ เขาเอาไปใช้งาน
อ๋อ ไปใช้งานให้เฮาเฮ็ดให้
แม่นครับ
เขาไปเฮ็ดเอง
มาให้เฮ็ดอยู่นี่แหละครับ
เฮ็ดอยู่นี่ไปส่ง ส่งเป็นเนื้อเลยแม่นบ่
แม่นครับ ใส่ถุงเลย
ใส่ถุงให้เลย
แม่นครับ
เฮาคิด เฮาเป็นโลเฮาจังได๋
ผมก็คือยกโตครับ
อ๋อ ยกโต แม่นครับ ผ่านโตเลย
เหมาโตกันเลย
อ๋อ เหมาโต
แล้วก็ค่าทำ 700
ค่าเฮ็ดเด้อพี่น้อง ค่าเฮ็ดเนื้อ 700 บาท
ครับ
พี่น้องใส่ถุงเบ็ดเสร็จไปให้เรียบร้อย
แม่นครับ
ไปฮอดมีแต่ไปซอยกินอย่างเดียว
ครับ
นี่ครับ มื้อนี้ตัวหม้อฟาร์มนะครับ สนใจอยากได้ร้อยคอกร้อยขุน เอาไปขุนต่อหรือหมู่ขุนแล้วก็มี
ครับ
จะได้งัวเนื้อ
ครับ
ให้เฮ็ดให้ก็ได้ เป็นการเป็นงานเนาะ
ครับ
หรือแม่ลูกพามารอบแรก
แม่นครับ หรือสนใจอยากเลี้ยงงัวแบบงัวขุน แบบงัวขุนระยะสั้นอย่างนี้ครับ เข้ามาปรึกษาได้ครับ
ครับ ครับเอาปรึกษาได้เนาะ
แม่น ครับผม
ว่าเฮ็ดแบบใดแบบใด มือใหม่มือเก่าเนาะ
ครับ
เอา พ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่เนาะ
ได้ครับผม
คลิปนี้ ครับ ผมอนันต์ทั่วตัวหม้อฟาร์ม สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ